ในโลกที่ meta นั้นผันเปลี่ยนแปรผันเปลี่ยนแปลงได้แทบตลอดเวลา ก็ไม่แปลกเลยครับ ที่จะมีตัว nerf ตัว buff ตัวเก่งตัวกากก็ว่ากันไป แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งตัว ที่เขานั้นเคยเก่งเมื่อ patch ก่อน แต่ patch นี้โดน nerf ไปหนักมากมากๆเลยแก ใช่แล้วครับ เราก็มาพูดถึงพ่อหนุ่มหัวเหลือง Yorn และวันนี้ตัวผมเนี่ยก็จะลองเอา Yorn ไปเล่น solo rank ดูว่ามันจะเป็นยังไงหลังจาก nerf มา ไอเทมเดิม rune เดิมยังใช้ได้หรือเปล่า ถ้าอยากรู้คำตอบแล้วกดไลค์แล้วลุยกันได้เลย
เทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และในที่สุดคลิป carry ผมก็มารัวๆแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเรียกได้ว่าเพิ่งลง Hayate ไปเมื่อเช้านี้นะฮะ ลงเสร็จก็ ทำนู่นทำนี่นะครับผมตอนเย็นมาอัดอีกได้เล็ด Yorn อีกเว้ยท่านผู้ชม oh my god แล้วเราต้องไปปะทะกับตัวที่ buff มานะครับผมไม่รู้ว่ามัน buff มาหรือเปล่านะ แต่ว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนทำไปเยอะมากนะฮะสำหรับเจ้า Thorn นะท่านผู้ชมฝั่งตรงข้ามนะฮะ เขาไม่ป่าด้วยเขามายืนเลนกับเรานะครับ เราจะไปเอาตัว nerf เรียก <laughs> ได้ว่าเอาตัว nerf ไปปะทะตัว buff จะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ let's go dude let's go dude ฝั่งเราเป็น Wonder Roaming นะฮะ น่าจะเข้าขากับ Yorn ได้ดีมากๆ สานิดป่ามวยกลางแม็กล่าง โอเค นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ วิโรบอก <laughs> ฝาก report ซาต้าด้วยคืออะไรเนี่ย อ๋อซาต้าไปล่างท่านผู้ชม แล้วก็ลีเลียน่ามากลางเฮ้ยผมลืมดูไปเลย โอ้โห แล้วเพื่อนใส่กันแป๊บหนึ่งนะฮะ เคลียร์เลนก่อนปั๊บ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 โอ้โห เบาลงเยอะเลยเนี่ยท่านผู้ชม คือเมื่อก่อน skill เรียกได้ว่า passive เดียวของ Yorn อะ คือตอนเวลหนึ่งอะยิงเคลียร์ creep ไปเนี่ยมันจะ creep แทบตายเลยนะฮะ แต่กู fight ก่อนครับผมตอนนี้ ยิง ไม่ถึง โอ้โห บ้าเอ้ย เดี๋ยวเก็บ flick ไว้ดีกว่านะฮะอย่าเพิ่งใช้ก็ดีเหมือนกันคอนอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ในพุ่มเปล่าวะท่านผู้ชมมันอยู่ในพุ่มปะนั่นไง โอ้กูว่าแล้ว <laughs> สายแอบนะเราอ่ะ สายแอบนะเราอ่ะ มาตอดป้อมหน่อยนี่ยึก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 โอ้โหครั้งละ4 <laughs> damage 4โอ้โห แสดงว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามจะเป็น2 mage สินะ ซาต้า offlane ฮะท่านผู้ชมซาต้า offlane ลิเลียน่ากลาง นี่ไงวีโลโอ้โห ตัวโลกลืมมากเลยนะเนี่ยนายเนี่ยเรียกว่านายเป็นตัวโลกลืม มายืนเลนให้ตัว meta อย่างโทนสินะ อีดวงก็มาครับผม เขียนคลิปไปเฮ้ยมันจะดันออกอัตตาตาอัตตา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  อย่านึกว่าพี่ไม่รู้ มาบนกันหมดเลยจ้า เขาจะ stomp เราละฮะท่านผู้ชมเตรียมตัวรับการ stomp ให้ดี ยิง เรียกว่าการยิงเช็ค มันจะตีมังกรหรือเปล่าไม่รู้ จุดนี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้ มวยโดนไล่ไปแล้วฮะ เฮ้ยขอคลิปกลางด้วยนะงั้นนะได้เดินมาละ <laughs> โอเคมวยกลับบ้านพอดีฮะ มวยกลับบ้านพอดีเคลียร์เลยเราจะได้รวยๆยิงไป โดนนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาดึงสวยครับผม มันมีเกิดอยู่นะ นั่นไงใส่ใส่ใส่ ใส่อ้าวหายไอ้บ้าเอ้ยมึงก็ ฟาด โอ้โหซาน <laughs> มันรอเกิดอยู่ในป้อมด้วยผู้ชมไม่ใช่ในป้อมในป่าไอ้เพื่อนเราก็ไม่ยืนเช็คในป่าให้โอ้โหเรียกว่าไม่งั้นนี่มันตายตั้งแต่ passive ครั้งสุดท้ายของเราแล้วฮะ โอ้โหมันหายแวบไป โทรน ฉันรู้ว่านายเก่งโทรน มันจะใส่เราแล้วว่ะท่านผู้ชม เอาปะล่ะเอาปะล่ะกูไม่เคยกลัวนะ กูไม่เคยกลัวคนอย่างมึงแต่เอ้า แต่เพื่อนกูมานะครับเพื่อนกูมาแล้วครับเป็นขบวนขันหมากเรียกได้ว่า เก็บ stack ก่อนเก็บ stack ก่อนจึ๊ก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 ลาช็อตดวงเคลียร์แล้วอ้าวไม่ <laughs> ไม่เป็นไรครับมีเกิดครับผม ดวง ดวงตาย แต่ยิงฟิลไปเผื่อได้แมว ไม่โดนครับผม เคลียร์กลางให้หน่อยละกัน ซาตาก็ขึ้นนะฮะท่านผู้ชม โอเค2 เมตรนี่ไงนี่ไง2 เมตรอย่างนั้นเหรอ มาอยู่ครับเติม damage เขาเรียกว่าการมาช่วยแบบ 3,018 ยิง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เบาลงมากเลยท่านผู้ชมรู้สึกได้คือเบาแบบรู้สึกได้นะฮะ โอ้โหลิเลน่าเอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวโอ้โหแทบไม่เข้าเลย <laughs> ได้ เฮ้ยเฮ้ยมันจะบินมันจะบินมันจะบินบอเอาบอ เอ้ย ยิงสวนไปกลับบ้านก่อนฮะ โอเควันเดอร์เคลียร์บนให้แล้วฮะท่านผู้ชม เซตที่ผมจะออกก็ยังเป็นเซตเดิมอยู่นะฮะ เรียกว่า slow ต้องมาครับผม Yorn สาย slow ผมชอบมากๆเลยฮะเป็นเซตที่ดีนะครับผมดีมากๆเลยสำหรับตัว Yorn <laughs> หรือว่าใครจะชอบเซตอื่นก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนจริงๆนะครับผมโอเคผมเจอทอนผมต้องออก slow อะ ออก Frost Cape มายิงเขาหน่อยนะฮะ นี่เพื่อที่จะให้เขาแบบเข้าหาตัวเรายากๆแล้วก็ให้เพื่อนเราแบบ เล่นได้ ง่ายๆเล่นได้ง่ายๆนี่มันชอบดักพุ่ม ทอนไอ้ทอน ทอน ทอนทอนทอน วีโล โอเคเฮ้ย ชิด เดี๋ยวโอ้โหสวยมากวันเดอร์ สวยจัด สวยจัดครับ ยิงให้อยู่ ระวัง ulti มัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบมันเกิดว่ะฮึบ ปั๊บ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 แตกแตก แตกไปแล้วหนึ่งโอเคสลิสติงมาแล้ว ดิสติงมาแล้วลิเลียน่าจะตายอุ๊ยโดนนั่นน่ะ แต่ไม่ตายเหรอไม่ตายแต่แม็กเราเข้าไปแล้วโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วท่านผู้ชม แม็กเราค้ำอยู่เรียกว่าค้ำพังงาดค้ำงำโลก <laughs> เอาอีกแล้วเหรอโอ้โหจะมีเกมไหนเด็ดเฮ้ยซาต้ามา ซาต้าซาต้าซาต้ากาต้ากาต้า กาต้ากับกาต้าบินกาต้าโดนลากอาฮา last shot แบบสวยๆ ไม่ได้ตั้งใจลาดหนูไม่ได้ตั้งใจลาด ไม่ได้ตั้งใจลาดนะเมื่อกี้เพื่อนขอโทษจริงๆแต่แบบว่า passive มันไปเองเพื่อน ไม่ได้มังกร แม็กมาบนแล้วฮะท่านผู้ชมงั้นเราต้องสลับไปล่างครับผม ทรอนน่าจะถึงล่างแล้วนะ นั่นไง เราไม่มีผิด การคำนวณเกมของผมเนี่ยบอกเลยว่า ระดับพระเจ้ายังอายนะครับผมอายว่ามัน ไม่น่าคำนวณแบบนี้เลยนะ <laughs> คำนวณกากๆแบบนี้มันก็สามารถคำนวณได้งั้นเหรอ อุ้ย มีคนจะตาย เรียบร้อย วีโรซาบัง วีโรเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไง นายไม่มี passive แล้วเพื่อนตายไป ทำไมเขาห้าวจังวะเฮ้ย <laughs> อันนี้ผม ถือว่าห้าวนะเนี่ย วิ่งแบบว่าเหมือนตัวเองมี passive อ่ะอุ้ยด้วง การจะเล่นวีโร่ก็คือจะเข้าต้องรอ passive ก่อนนะท่านผู้ชม โอเค ซอยป้อมเล่นๆยิงยิงยิงเฮ้ยด้วงมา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  ยิงดักปลา ด้วงออกมาช่วยกูสิเพื่อน รอซื้อให้ตั้งนานนี่ นะครับผม จังหวะนี้นะฮะ แมงด้วงทอดนะครับผม2 ตัว 20 บาทครับผม <laughs> อ้าวโทนโดนล็อก ฟิกใกล้ ยิงโอ้โหเอาตัวบัง มันเอาตัวบังมันเอาตัวบังแต่แล้วไงอ่ะ ผมไม่แคร์หรอกนี่โดนวันเดอร์กูดึงเป็นไงเราเป็นไงเรา ตายมี passive แล้วไงใครแคร์ passive แล้วไงใครแคร์อุ้ยมัน จะตาย สะใจสะใจจัดจัด inner มาเต็มช็อตนี้ ซาต้าซาต้าระวังซาต้าระวังซาตาซาตาตาตา อุ้ยแล้วทำไมมึงไม่โอ้ยกูตายเนี่ยเชี่ยแล้ว ดวงเห็นเราดวงเห็นเรา ซาต้า มันบินแล้ว มา สมาธิ กรี๊ดเลยกู กรี๊ดแบบกรี๊ดไม่ออกกรี๊ดในใจเอาใหม่ไปต่อครับผมนี่ ต้นเกมก็เอ้ย เอ้ยดีแน่เอ้ยนี่แน่เกมนำแล้ว Yorn เกมนำ Yorn เกมนำถึงโดน nerf ก็แรงเหมือนเดิม นะครับหมายถึงช่วงแบบมี item นะ <laughs> หมายถึงช่วงมี item นะแต่มันเบาลงเยอะเลยนะท่านผู้ชมต้นเกมอะ ย้ำว่าต้นเกมนะแต่กลางเกม late game นี้น่าจะยังได้เหมือนเดิมนะผมคิดว่า น่าจะเป็นแบบนั้น นะครับ การคาดคำนวณของเราเนี่ย ไม่มีทางผิดพลาดได้ ทอน ulti ไปแล้ว ซาต้าเอาหรือเปล่าละครึ่งหลอดเอ้ยบินว่าอ้าวบินไม่ขึ้นเฉยอ้าว โอ้โหแล้ว <laughs> อะไรคือการสไลด์มาให้ซานิดฟาดหัว <laughs> สไลด์มา มันกำลังจะบินใช่ไหมท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยเล่นซาต้าเหมือนกัน ช็อตเมื่อกี้คือมันกำลังจะบินขึ้นใช่ไหม ซานิดฟาดหัวมันบินไม่ขึ้น <laughs> ใช่หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยระวังทอนด้วยระวังทอนด้วย ทอนนะได้ยินว่านายโกงอย่างนั้นเหรอแพทเนี้ย เออโอเคเฮ้ยมันไม่ตายว่ะคลิกเข้าบ้านได้แน่เลย เอ้าตายอยู่ มันกดเกิดอ๋อกดเกิดกดเกิด มีหน้าผมไม่เห็นโอ้ยเดี๋ยวแบบนี้ตายแบบนี้ตาย ไม่ได้ shutdown เลยบ้าเอ้ย บ้าเอ้ย shutdown เลย หนีไม่ได้ฮะหนีไม่ทันยังไงยังไงก็ไม่ทันเมื่อกี้ ซาต้ามันบิน โอ้โหตั้งแต่เล่นมาซาต้าช็อตนี้นายบินสวยมากเพื่อน ขอบัฟแดงหรือเอาหรือเปล่า เอาไม่เอาเหรอโอเค ไม่เอาผมขอลักกลันนะครับซานิด ของได้นะ เอาหรือเปล่าตอนนี้เราฟาร์มอยู่ฮะ น่าจะดูดเลือดอยู่โอเคงั้นเราตัด creep บ้าน เฮ้ยลิเลีย อลิเลียอลิเลีย เรียกได้ว่าก็ยังน่ารำคาญนะ Yorn ในความน่ารำคาญของฟอสเคปฮะ ความ slow ของเรา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอเคอ่ะกูปล่อยเมาส์เลยแล้วกัน <laughs> มาขนาดนี้ มาขนาดนี้ถ้าไม่ตายนี่กูไม่ใช่ Yorn แล้วเนี่ยเงินเรา 7,500 แล้วนะฮะเรารวยมากเลยนะผู้ชมเรียกได้ว่าเล่น carry แล้วไม่รวยจะเล่นไปทำไมล่ะครับใช่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> แล้วแบบฝั่งตัวเองแบบเปิดดูเงินเฮ้ย carry มันรวยจังวะมันลาดเรามันไอ้นี่เรามันเอา creep เราทุกเลนเลยแต่ก็อย่าลืมนะครับผมว่า carry นะฮะ carry มันต้องรวยนะ <laughs> แล้วถ้าไม่ให้รวยจะให้ผมเล่น carry ทำไม โอ้ยนั่นไงอ้าวแล้วมันลาดได้ วีโรสแบง มีตัวอ้อมเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยว position นั่นไงมีตัวอ้อมดวงอ้อมหลังดวงอ้อมหลังเห็นไหมในแผนที่อ่ะ มันอยู่นี่อีด้วงมึงหากูเลยใช่ไหมเนี่ยกูรู้ ฟิกออกโอเคอะวีโร่ตายวีโร่ตายด้วงล่ะแม่งเลือดเต็มอยู่เลยด้วงอ่ะอุ้ยซาต้า ไม่เห็นไม่เห็นมัวแต่เลื่อนจอครับผม ด้วงแม่งอ้อมอ่ะด้วงอ้อมด้วงอ้อมเดี๋ยว <laughs> ด้วงมันอ้อมหาเราเลยอ่ะมันไม่อ้อมหาใครเลย มันเดินไล่อยู่ฮะ ฟิลเดอะ Yorn ไปช่วย เออเฮ้ยอะโดนนะน่ะอุ้ยแต่เพื่อนเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยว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  ดื้อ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  ดูเดือดจังวะ double kill ไป แลกกันเพื่อนทอน <laughs> โอเคของจะตันแล้วฮะท่านผู้ชม และดวงก็ตายครับผมด้วยฝีมือซานิดฮะ ดวงจะเอาอะไรไปสู้ซานิดเล่า ถ้าบวกกัน1-1นี่ซานิดผมว่าซานิดได้เปรียบไปท่านผู้ชมถ้าดวงแบบ ไม่เงินนำเว่อร์ๆจริงๆอะนะครับ เมื่อกี้ซานิดฟาดดวง2ทีตายนะ น่าสงสาร <laughs> เกิดใหม่และไปต่อ let's go บัฟฟ้ายังอยู่เมื่อกี้นี่ เราโดนลาด Dark Slayer ใช่ไหมท่านผู้ชม โอ้โหไม่งั้นนี่น่าจะจบไปแล้วฮะเกมนี้ นะครับ ยืดออกไปอีกนิดยืดออกไปอีกหน่อย เอ้ยจะโอ้โหลาดไม่ทัน ดวงเจ็บนะหน้าดวง นี่แน่เอ้ยมีในพุ่มอะ เช็คให้หมดเช็คให้หมด ลิเลน่าเพิ่งกระโดดออกไปเมื่อกี้ เพื่อนเก็บมังกร จริงๆ เฮ้ยมันปิดผมอีกเดี๋ยว <laughs> รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์แล้วก็วิ่งไปหาเพื่อนเออโอเค มันเห็นเรานี่มันจะมาปิดเราแน่เลยครับผมเหมือนช็อตเมื่อกี้ฮะ ช็อตก่อนหน้านี้ที่เราตายเห็นไหม อย่าแหลมอยู่คนเดียวเด็ดขาดครับผม Yorn late game นะฮะ late game Yorn เก่งก็จริงนะฮะแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามก็แบบถ้าเราทำตัวแหลมเนี้ยนั่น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 กูหลอนเลยเนี่ย <laughs> กูหลอนเลยเนี่ยด้วงโอ้โหนึกว่ามันจะโดดมา โอ้บินมาแบบเงา เงาผ่านหน้าเลยนะครับ โอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ย พุ่มเลยก็ <laughs> เล่นผีผ้าห่ม เล่นผีผ้าห่ม ต้องมีคนมาบ้างแหละว่างั้นเพื่อนบอก Dark Slayer จะเกิดใน21วิ เฮ้ยแม็กโผล่หน้าไปแล้ว รอก่อนนะ รอก่อนรอก่อน นั่นไงนั่นไง นั่นไง ปึ๊บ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  มีใครตายไหม ลิเลียตายโอเค double kill มีคนมาหลังอวีโรซาแบง bye bye ไปอีกหนึ่งหนอ ฟิลเดอะซันเคลียร์ creep ไป บอกแล้ว ต้องมีมาต้องมีมาช็อตเนี้ย โอเค ยิงยิงยิง ซานิดซานิดแทงซานิดแทงซานิดแทงมังกรให้ไม่ใช่ดัก ดักดักดักไม่ใช่มังกร <laughs> เฮ้ยเพื่อนจะเอาปะ โอเคให้ซานิดไปนะฮะท่านผู้ชม เขาอัด อ้าว โอ้ย เดี๋ยว งั้นเอาอ้าว คือเมื่อกี้แบบ <laughs> คือเมื่อกี้จะยิง creep นะแต่ <laughs> ด้วงวิ่งมาใส่ passive เรา แล้วด้วงก็ตาย โอ้โห จบอย่างงงครับผม อีกเกมฮะ อีกเกมหนึ่งที่กบจบ กบอย่างงง กบอย่างจม กลมอย่างกบ จบอย่างโก ภาษาอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย หวานอร่อยหอมครับผมท่านผู้ชม Yorn เฮ้ยคู่วันเดอร์ก็ไม่เลวนะวันเดอร์ save เราโอเคอยู่นะท่านผู้ชม <laughs> วันเดอร์ save เราดีอยู่นะไอ้ที่สองฮะ ใครได้ MVP วะวันเดอร์เหรอ จริงด้วย เหรียญเงิน carry วันเดอร์วันเดอร์เหรียญทองไหมนั่นไง มีเหรียญเงินต้องมีเหรียญทองฮะ โอเค โอ้โห ไม่ตายสักตัวเลยวันเดอร์ <laughs> สุดจัด 15 15.0 damage 40,000นะวันเดอร์ออกแทงล้วนเลยฮะ ส่วนเรา damage 101,000เยอะที่สุดในทีมครับผม 20%โอเค 12 41 ฮะ <laughs> ผลสรุปนะครับผมก็สรุปว่า Yorn ยังเล่นได้นะฮะ แต่ว่าต้องรอ late ๆหน่อยนะ ต้นเกม damage มันหายไปเยอะพอสมควรแบบหายไปเยอะแบบเห็นได้ชัดเลย คือเรื่องของการเคลียร์คงเคลียร์ creep อะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ถ้าแบบใครเป็น main Yorn อยู่แล้วนะ <laughs> โอเค แต่ว่า late game ก็ยังเป็นตัวที่ละลายแท้งได้เก่งเหมือนเดิมนะฮะ พอๆกับ Hayate เลยนะครับผม ยังเป็นตัวที่แบบน่ากลัว late game นะฮะ ใครเจอ Yorn ก็พยายามกดมันตั้งแต่ต้นเกมอย่าให้มันเกิดนะฮะ <laughs> แนะนำแบบนี้แล้วกันเพราะว่าต้นเกมมันจะอ่อนกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะฮะ เรื่อง damage นี่ก็คือโคตรเบาอะผมบอกเลยโคตรเบาต้นเกม <laughs> แต่ถ้าแบบผ่านช่วง late game ได้มูลาได้ cri 2ชิ้นได้ Frost Cape ได้ Omni Arm อะไรมาแล้วก็ โอ้โห มันยิงตายห่านหมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์กด sub ไว้ด้วย See you again next time.